สวัสดีครับท่านสมาชิกตอนนี้นกมาแล้วครับ2 ตัวครับ ยังไม่ลงนะครับ ครับยังไม่ลง ยังไม่ลงครับ ลงแล้วครับ
ตอนนี้3 ลูก หาถอกได้เห็นไหม
ฮาทอก ครับเป็นนกของฮาทอกของทอมมี่ ทีมทอมมี่
ถอกเว้ย
ไม่ได้ถ่ายแล้วหรอพี่อะ
อ่า
ไปแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
หายไปไหนแล้วเปล่าเดี๋ยวจะถ่ายตัวอื่นไป
ครับเวลาเท่าไหร่สุขสันต์นกประมาณ10 นาทีมั้ง 3:10
3 โมง
เฮ้ยมาอีกมั้ยแป๊บ
20
ครับมาแล้ว2 ตัวครับตัวแรกได้ข่าวว่าเป็นของฮา ทอกทีม